สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคืนความสุขให้ทุกคนนะคะ คนดูทุกคนดูนะ ไม่เน้นย้ำว่าทุกคนนะคะอ่ะเป็นการแจกสกินถาวรเป็นกิจกรรมของช่องเราเองนะ นานแล้วนะคะที่แบบไม่ได้แจกกิจกรรมอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะคลิปนี้นะคะช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้นะคะ ให้ถึง ยี่สิบ ไลค์แล้วก็กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ โดยสกินที่เราจะแจกนะคะ ก็จะมีสกินตามนี้เลยอ่ะเดี๋ยวว้าไปดูสกินกันดีกว่าค่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวซิลนะคะนี่ แบบนี้เลยเป็นสกินระดับ limited นะคะนี่ปึ๊บนี่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวตัวที่สองกันเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม rov ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม rov มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม rov โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ นี่นะคะจะเป็นสาย support น้องแอดเนสของเราเป็นสีระดับ limited เอ้ย นี่ออกมาในธีมจีนจีนอ่าประมาณนี้เดี๋ยวว้าไปดูตัวที่สามกันเลยนะคะ จะเป็นสกินของตัวอาดูอินนะคะ เป็นสกินระดับ limited อ่า limited นะคะ นี่ประมาณนี้ จะเป็นแบบเออมาในชุดเกราะนะคะ เป็น limited นะ แต่เราอะมีครบทุกสกินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการดูอันนี้ดีกว่านะทุกคน วิธีรับว่าเราจะแจกยังไงนะคะ เป็นกิจกรรมเติมคูปองนะคะ เพียงเติมแค่หนึ่งคูปองแล้วก็จะได้รับสกิน แล้วก็มีแบบบัตรเช่าสกิน Ultimate ด้วยนะคะ ก็จะมีตัวอ่าส่วนมากจะเป็นตัวซากุระฟูบุกิแบบตัวไอริตัวอะไรอย่างงี้นะคะ เป็นแบบมีเทลมีไอริประมาณนี้นะ แต่กิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมง่ายๆเพียงล็อกอินเจ็ดวันเติมหนึ่งคูปองนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีรับนะคะเอ่อวิธีรับนะก็คือ เข้ามาล็อกอินแล้วก็จะได้รับของรางวัลนะคะ วันที่หนึ่งจะได้เป็นลูกแก้วอ่าวันที่สองอีโมจิวันที่สามเป็นชิ้นส่วนรูนนะคะ แล้วก็จะมีคัมภีร์ทั่วไปนะคะ อันนี้ก็ คัมภีร์ทั่วไปมีเอฟเฟกต์วาร์ปแล้วก็สกินถาวรแล้วก็จะมีส่วนประกอบของสกินแรดนะคะ คือเราอยากแจกคนที่ไม่ได้ยังแบบยังไม่มีทั้งสามสกินนี้หรือว่าอยากแบบอยากได้คัมภีร์อยากได้อะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้กันได้นะคะ ก็วิธีที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นตามหน้าจอนะ อ่าขั้นตอนที่หนึ่งนะคะให้ทุกคนนะคะทำการกดติดตามแล้วก็กดเปิดกระดิ่งช่องเราไว้นะคะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะ ก็ง่ายๆนะคะคอมเมนต์ว่าติดตามแล้วประมาณนี้ก็ได้นะคะ และอันขั้นตอนที่สองนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้ให้นะคะ U คอมเมนต์ ยู ไอ ดี นะคะคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ที่เราจะทำการเติมคูปองเข้าไปให้แล้วก็ทุกคนก็จะได้ไปล็อกอินนะคะอ่ะอ่าขั้นตอนที่สามนะคะ กดติดตามแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาประกาศตรงแถบชุมชนกับแฟนเพจ Facebook นะคะ ให้ไปกดไลค์แฟนเพจกับชุมชนก็กดติดตามกันให้ดีนะคะ เราก็จะแจกทำการแจกสองรางวัลนะคะ ทุกคนทำการแจกสองรางวัลนะอ่ะเดี๋ยวไว้ถ้าผลประกาศออกยังไงเราจะมาบอกนะคะ กิจกรรมนี้เราขอประกาศผลวันที่อ่าวันที่สิบละกันนะคะ ทุกคนวันที่สิบอ่าวันที่สิบมิถุนายนนะคะอ่าเพราะว่าทุกคนจะได้แบบเข้าไปล็อกอินนะคะ ก็กดติดตามกดกดคอมเมนต์นะคะว่ากดติดตามคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี นะคะ โดยการแจกนะคะ เราก็จะทำการสุ่มนะคะ เน้นย้ำว่าสุ่มนะคะอ่ะเดี๋ยวเราถ้าเราสุ่มได้ใครเดี๋ยวก็จะเติมคูปองไปที่ ยู ไอ ดี นั่นเองนะคะอ่ะคลิปนี้นะหวังว่าแบบทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าเพื่อนกดแชร์กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ หรือว่าแบบกดติดตามเพื่อแบบไม่พลาดของฟรีจากช่องเราเพราะว่าแบบเอออันนี้แบบนานๆมาแจกทีจริงๆนะคะ อาจจะพูดแบบติดๆขัดๆไปบ้างนะคะ ก็คือหิวข้าวนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ